จริงๆตรงตรงเนี้ยเชื้อมันนิดเดียวแหละ
เขาพร้อมหรือเปล่า นี่ไงเขาเขาเขาจะเริ่มวนมา
ดู ตรงเก้าอี้ถ้าว่างแล้วค่อยเดินนะคะ ตอนนี้คิว
เล็กๆเนี่ยเขาอยู่กันหลายชีวิตแน่นอนถ้าเกิดว่ากักตัวที่บ้านก็จะต้องแพร่เชื้อกับคนที่บ้านแล้วก็ต้องแพร่เชื้อกับคนในชุมชนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่ากรณีของชุมชนแออัดเหมือนกรณีของที่บางกะปิเหล่านี้ค่ะที่เป็นห้องพักแคบๆแรงงานต่างด้าวอยู่แออัดกันเป็นจำนวนมากมันก็จะเป็นพื้นที่ที่ทำให้เกิดความสุ่มเสี่ยงในเรื่องของการแพร่กระจายเชื้อเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหน่วยงานภาครัฐโดยเฉพาะในเขตต่างๆปกติก็จะทราบข้อมูลว่าในเขตไหนบ้างที่จะมีชุมชนที่มีลักษณะของทางกายภาพมีข้อจำกัดแบบนี้สิ่งจำเป็นที่สุดก็คือต้องเร่งค้นหาผู้ติดเชื้อในเชิงรุกเพื่อป้องกันปัญหาก่อนที่มันจะลุกลามบานปลายเกิดในเรื่องของคลัสเตอร์ของการแพร่ระบาดถ้าเราเร่งหาผู้ติดเชื้อได้เร็วเท่าไหร่แล้วก็แยกกลุ่มเสี่ยงเนี่ยออกมาได้เนี่ยมันก็จะเป็นการที่ป้องกันไม่ให้ปัญหามันลุกลามบานปลาย